เรียนเชิญประธานในพิธีจุดประทีปแสงครับ เฮียศักดิ์อธิษฐานว่าวันนี้จะเฮียศักดิ์ชื่ออะไร มินครับ อัญเชิญครับ เอาละ
เกหิงเกหิงององยิบาวลายิบาวลาปาลายิบาวลามาจิงเกเยงันสิติโฟโลโลสิโตโลจิริปากิริปาสุเกียโฟนัมมาสัตตานัมสัมเมียวสัมพุทธกิเจนัมลาปาลาเซตันตากิตาเยอลาเตโลกิสเวลาเยสอลีปาลีปาติมิตาสิงเก่งกวนเจอใจปอสังชิงปาเยปาลอมิตาเซเจียวเกียนโอโยเซเสียดีเชอเซเจอฝังปงเสียงปงเสปงมีปงเกียปงจิง
โมองค์นพพุทธราชทั้งเก้าขีว่างหุโจ้ขีว่างไตตีปกป้อง
นายจิรชาติ ดร.วัชรวลี ตั้งคุปตานนท์ นายชลสิงห์ นางวรรณภา ซ้ายขวัญ เบญญา บริษัทอุดมทรัพย์แหอวน
จีดีจูดีจุนจีสปะสปะนังส เมียวสัมโพธากิเจนามตังชีตองานปะหอแกมาลาโพธิโลโปโปจาโพธิโลกินเจนาโพธิโลเยเยเมกิริลาเยสปะแกมาลาโพธิโลโป โอมนะโมสัพพะตังทอเยตวรุจิติงานสัมปะลาสัมปะลาโอมนะโมสัพพะตังทอเยตวโอมนะโมสัพพะตังทอเยตวรุจิติงานสัมปะลาสัมปะลาโอมนะโมสัพพะตังทอเยตวรุจิติงานสัมปะลาสัมปะลาโอมนะโมสัพพะตังทอเยตวรุจิติงาน
ถวายเครื่องกยาบวช
โกโสมันโซสิงดีโกสะชงชอเยที
ประธาน ป่วยเป็นเส้งป่วย แซงป่วยครับหุกโจ้ถึงแล้วครับ
เคียงวัวเงเคียง
คุณวิทยวัฒน์ครับ ตะเกียง
ใช่ เก็บไปผมเห็น
เราจะทำพิธีอัญเชิญองค์กิ่วอ๋องฮุกโจ้วนะคะมาประทับที่ศาลนี้เพื่อเป็นประธานในพิธีกินเจในปีนี้นะคะ กิจกรรมหลักๆของเราก็มี2แห่งนะคะ คือที่หน้าบริเวณศาลเจ้าแล้วก็ประลัมพิธีหน้าพิพิธภัณฑ์ ก็มีการข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์ การ โปรดวิญญาณทางน้ำนะคะ แล้วก็ การเทกระจาดแจกทาน
มีลุยไฟไหมฮะ
มีลุยไฟหนามีการแห่พระ ในวันที่ 21 นี้นะคะ ตอนเช้าแห่พระแล้วตอนเย็นเริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเราจะมีพิธีลุยไฟค่ะขอเชิญชวน ทุกท่านนะคะ มาร่วมกันสนับสนุนให้งานเจจังหวัดสงขลาเรานะคะ โดยเฉพาะอำเภอเมืองซึ่งทำมาแล้ว 16 ปีนะคะ ให้สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันสนับสนุนและร่วมกินเจ กับศาลพระแม่กวนอิมสวนหมากในปีนี้ด้วยนะคะ
ครับระหว่างวันที่เท่าไหร่ครับ
ระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 ตุลาคมนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะวันที่ 22 เรามีเทกระจาดแล้วก็แจกทานด้วยนะคะ ค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญกับเราได้ค่ะ